จัด body สวยๆอ่ะลูก เออ เชิดเชิดสวยๆเออ เดินไวเลยลูกไวเลย เดินไวเลย
บ่ได้อยู่ทั้งฟ้าก็แค่ผู้หญิงธรรมดาบ้านเฮาเส้นทางหมอลำชักนำทางก้าวรับบทเป็นดาวเด่นบนเวที สิเป็นดาวจรัสฟ้า หรือสิหล่นจมธรณีสิคือบ่นอวันพรุ่งนี้ ฝากไว้ที่ศรัทธาแฟนแฟน
มือกว้างๆหน่อยน้อง เออ
และขอฟังเสียงแน่นแน่น ยืนยันว่าแฟนแฟนยังเหนียวแน่นยังคือเก่า และขอเสียงกรีดยาวๆอยู่ทรงดาวขึ้นสู่ฟ้า ศรัทธาเจ้าอย่าห่างใจ ฝากสาวหน้าคนนี้ไว้ ในใจอยู่นิรันดร์กาล จากนี้ไปนานแสนนาน ให้ฮักฉันละ เด้อแฟนเอ่
เปิดเปิด
ย
เออ สองสามสี่ห้าหกเจ็ด ไปเลย
รับบทนางฟ้าที่ก้าวมาจากสาวชาวนี้ ศิลปินทำมากินได้อย่างราตรีสลัดผ้าถุงมานุ่งผ้าบางกลางไฟแสงสีอยู่บนเวทีเต้นตามดนตรีอันเร้าใจ ผิวอาจดูสวยอยากแสงไฟช่วยส่งเสริมราศีผ้าติดพื้นนี้ทำตามหน้าที่ให้ดูสดใส ตั้งใจร่ายรำให้คนติดตามมองแล้วสุขใจ เรียก ยากไร้เติมสุขสู่ใจของไทยบ้านเฮา หยุดความยากไร้เติมสุขสู่ใจของไทยบ้านเฮา แท้จริงคือสาวตัวดังชัดแจ๋วมานะ ในคันเทนามาขึ้นเวทีสวมบทเป็นดาว ลงจากเวทีพรุ่งนี้ก็คืนภาพเก่า สาวบ้านเฮาติดดินกินท้องนา สวมเสื้อผ้าราคาแพงแพงแค่การแสดงเพียงชั่วราตรีคืนนี้ละนา คืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดชาวนาสมกับฉายาที่เขาเรียกว่าดาราคืนเดียวสมกับฉายาที่เขาเรียกว่าดาราคืนเดียว แท้จริงคือสาวตัวดังจักแถวมานะ ในคันเทนามาขึ้นเวทีสวมบทเป็นดาว ลงจากเวทีพรุ่งนี้ก็คืนภาพเขา เป็นสาวบ้านเฮาติดดินที่ท้องนา รับบทดาราและสวมเสื้อผ้าราคาแพงแพงแค่การแสดงเพียงชั่วราตรีคืนนี้ละนา คืนนี้จบลงก็คงกลับไปใส่ชุดชาวนา สมกับฉายาที่เขาเรียกว่าดาราคืนเดียว สมกับฉายาที่เขาเรียกว่า นางฟ้า
จบแค่นี้ค่ะ เลิศ ฮักแพงเธอเลิศ
สวยงามมากนี่คือการใส่เสียงดนตรีสดครั้งแรกของน้องฮักแพงแล้วก็
แบบเมื่อกี้แหละจังหวะมันเหมือนสุดท้ายปุ๊บแบบเก็บให้ได้ เก็บให้มันนิ่งแค่นั้นเอง
เพิ่งไปซ้อม blocking
ข้างๆไม่ได้เป็นห่วงขอแค่เหมือนกัน
เมื่อ สามนาทีก่อนแล้วก็ร้องสดจริง
เข้าใจแล้วเนาะ
ๆ เลยนะครับทุกคนครับ
เราจะเราจะไม่ทำเมื่อกี้นะผู้หญิงอ่ะ
คือ ประทับใจมากๆประทับใจจริงๆครับ
อ่า มันจะเป็นนะสองแปดใช่
ต้องรอดูไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับสองสามสี่มีนาคมนี้นะครับ
อีกรอบเนาะอีกรอบ อ่ะขออีกรอบขออีกรอบลูก อาแจงอีกรอบค่ะลูกไปลงลงที่เดิม
สุดยอดจริงๆครับทุกคน พูดไม่ออกตอบไม่ถูก ฮะ
เอออันหมุนอันหมุนจบสุดท้ายนี่คือออก
เป็นไงแอดมินไมค์
ดีมากค่ะ
ดีมาก อันนี้ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่เข้าเข้างานหมดเลย
แมนค่ะ
ครั้งแรกด้วย ซ้อม blocking กับเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ใดว่าท่านใดเขากลุ่มปิดนะคะพี่น้องสามารถทักมาได้ทาง
นอกเหรอ
Facebook สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจค่ะ
เออใช่มันต้องออก เดี๋ยวเออใช่เขา
มาเหมาสามวันนะคะวันที่สองสามสี่ค่ะสามร้อยสามสิบสามบาทค่ะ
อ่ะฟังนะทุกคนฟังขอพูดท่อนรอบสุดท้าย อันอันหมุนจบสุดท้ายอ่ะมันต้องหมุนหมุนออกนะตั้งออก ตั้งออก เออ แมนแมน
เอาเลยค่ะจานเอาเลยเดี๋ยวน้อยต้องแต่งหน้าค่ะ
เออ
อย่าลืมนะ เดินมาเป็นแถวก่อนแล้วค่อยแตกออก เออ เออ
โอ้กราฟิกอลังการมาก
กว้างๆลูก เออ วิ่งเลย
บ่ได้อยู่ทั้งฟ้า ก็แค่ผู้หญิงธรรมดาบ้านเฮาเส้นทางหมอลำชักนำทางก้าวรับบทเป็นดาวเด่นบนเวที สิเป็นดาวจรัสฟ้า หรือสิหล่นจมธรณีสิมีบ่นอวันพรุ่งนี้ฝากไว้ที่ศรัทธาแฟนแฟน และขอฟังเสียงแน่นแน่น ยืนยันว่าแฟนๆยังเหนียวแน่นยังคือเก่า และขอเสียงกรีดยาวๆอยู่ทรงดาวขึ้นสู่ฟ้า ศรัทธาเจ้าอย่าห่างใจ ฝากสาวนาคนนี้ไว้ ในใจอยู่นิรันดร์กา
จัด body ตัวเองสวย
ล จากนี้ไปนานแสนนานให้ฮักฉันละ เด้อแฟนเอ่ย รับบทนางฟ้าฉันที่ก้าวมาจากสาวชาวนี้ ศิลปินทำมาหากินในยามราตรีสลัดผ้าถุงมานุ่งผ้าบางความไฟแสงสีอยู่บนเวทีเต้นตามดนตรีอันเราใจ ผิวอาจดูสวยงามแสงจะช่วยส่งเสริมราศีถ้าเป็นผู้นี้ทำตามหน้าที่ให้ดูสดใส ตั้งใจได้รำให้คนติดตามมองแล้วสุขใจ ถึงความยากไร้เติมสุขสุขใจของไทยบ้านเฮาถึงความยากไร้เติมสุขสุขใจของไทยบ้านเฮา แท้จริงคือสาวตัวดำตั้งแต่วปาราแต่การแท้นาบนเวทีตัวลูกเป็นดาว ลงจากเวทีพรุ่งนี้คงคืนภาพเก่า เป็นสาวบ้านเฮาติดดินที่ท้องนา รับบทดาราได้สวมเสื้อผ้าราคาแพงแพงแค่การแสดงเพียงชั่วราตรีคืนนี้ละนา คืนนี้จบลงก็คงกลับไปแต่ชุดเจ้านาสมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียวสมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียว แท้จริงคือสาวตัวดำตั้งแถวปานาแต่คันเทนาบนเวทีสวมบทเป็นดาว ลงจากเวทีพรุ่งนี้คงคืนภาพเก่า เป็นสาวบ้านเฮาติดดินที่ท้องนา รับบทดาราได้สวมเสื้อผ้าราคาแพงแพงแค่การแสดงเพียงชั่วราตรีคืนนี้ละนา คืนนี้จบลงก็คงกลับไปแต่ชุดเจ้านาสมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียวสมกับฉายาที่คนเรียกว่า
เก่งมากสวยมาก น่ารักมากสุดยอด
เออเดี๋ยวนะไอ้ไอ้หมุนรอบสุดท้ายไม่ต้องหมุนตั้งออกมันถึงจะมันถึงจะเข้าที่พอดี
อันสุดท้ายนะลูก อันสุดท้ายเมื่อกี้จบ
ตึ้ง
โอ้โห พูดไม่ออกบอกไม่ถูกน้อง
เปิดเข้านะ
คือน้องเตรียมตัวมาดีได้ครูดีนะฮะ
ข้างบนเหมือนกันนะลูก
เตรียมตัวมาดี
ตั้งออกนะฝั่งนี้ก็ตั้งออกอันสุดท้ายนะสุดท้ายที่จะจบตึ้งเมื่อกี้
น้อง มันพูดไม่ออกอ่ะ เออ นี่แหละฮะคือความขยันของน้องความรับผิดชอบของน้องนะครับ
เซนนี่ฟังนะคะเซนนี่ฟังนะ
ก็
เวลาจบเพลงต่อไปคือแยกซ้ายขวาเลยนะคะแยกซ้ายขวาเลยนะคะ
เนี่ยแหละฮะเราก็ได้เห็น อะไรดีๆโชว์ดีๆของน้องๆนะครับเพราะว่าน้องมีความตั้งใจมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณพ่อครูแม่ครูแล้วก็
ไปไปแต่งหน้าค่ะครูขอบคุณค่ะ
ผู้บริหารทุกๆคนฮะที่
เซนีที่เหลือขึ้นมาค่ะ
support น้องมาตลอดขอบคุณทุกกำลังใจที่น้องให้กับน้องฮักแพงนะครับ
เร็วๆเราทำเวลา ที่หลาไปใส่กล้องไปเลยลูกใส่กล้องไปเลยเด้อ
สวัสดีครับ
ขึ้นขึ้น